ราหับและชายแปลกหน้า ราหับเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เธอซ่อนชายสองคนไว้ที่ไหน ส่งตัวออกมา คนพวกนี้เป็นผู้สอดแนมจากอิสราเอล เราต้องจับพวกเขา ใช่ พวกเขามาที่นี่จริง แต่ได้มาจากไปแล้วเมื่อเวลาพลบค่ำ รีบตามเขาไป อาจจะตามทันพวกเขา คนของกษัตริย์ไม่รีรอให้ราหับพูดเป็นครั้งที่สอง พวกเขารีบออกจากเมืองไล่ตามผู้สอดแนม ผู้สอดแนมหลบหนีไม่ได้ไปได้อย่างหวุดหวิด พวกทหารเกือบพบพวกเขาในที่ซ่อน พวกเขาสำนึกในบุญคุณที่ราหับช่วย และถามนางว่าทำไมไม่มอบตัวพวกเรากับทหารเหล่านั้น ราหับตอบว่า ฉันทราบว่าพระเจ้าของพวกท่านทรงพระชนม์อยู่ พระองค์จะประทานเมืองนี้แก่พวกท่าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัว พวกเราได้ยินสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าของพระเจ้าทรงกระทำ เรื่องที่พระองค์ทรงช่วยกู้กอบกู้พวกท่านจากชาวอียิปต์ พวกท่านต้องสัญญากับฉันว่า เมื่อพวกท่านยึดเมืองเยรีโคได้ จะไว้ชีวิตฉันและก็ญาติพี่น้องของฉัน ผู้สอดแนมยินดีทำให้ทำในสิ่งที่ราหับขอ พวกเขาให้ราหับเอาเชือกสีแดงผูกไว้ที่หน้าต่าง เพื่อเป็นเครื่องหมาย เมื่อเมืองเยริโคถูกยึด จะไม่มีสิ่งร้ายแรงเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ ราหับดีใจที่ผู้สอดแนมให้คำมั่นสัญญา นางหย่อนชายทั้งสองลงทางกำแพงเมืองโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เพราะนางเชื่อชายทั้งสอง นางจึงเตรียมทางแห่งความรอดของนางไว้